กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ดวงชะตาภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ดวงดาวที่ยังคงให้คุณกับชาวราศีกันย์ในเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ยังคงเป็นดาวพฤหัสนั่นเองนะคะ ซึ่งย้ายตั้งแต่ 2 ตุลาคมนะคะ เข้ามาอยู่ในตำแหน่งมหาอุดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ต่อดวงชะตาของหลายๆราศีเลยนะคะ ตำแหน่งนี้ส่งผลที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเรียนการศึกษาโอกาสนะคะ พลังแห่งความศรัทธา การขยับขยายตัวทางด้านการงาน นะคะ ส่งผลให้กับชาวราศีกันเช่นเดียวกันนะคะ อีกดาวดวงหนึ่งที่จะต้องแบบใส่ใจเลยทีเดียวก็คือดาวราหูนั่นเองนะคะ ราหูเนี่ยจะเป็นอะไรที่ ส่งผลทางด้านในเรื่องของแรงกดดันนะคะ หรือการหาทางออกในแนวใหม่ๆ มิติใหม่ของชีวิตนะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ บทบาทใหม่งานใหม่ ทิศทางใหม่ของชีวิตนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ภาพรวมของชาวราศีกันมาดูทางด้านการงานก่อนนะคะ ดวงดาวที่ส่งผล นะ การงานคือดาวพุธโดนถอยหลังนะคะ ในภพเจ้าเรือนทางด้านการงานนะคะ คุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของข้อมูลนะคะ ข้อมูลผิดพลาด นะคะ หรือว่าความเข้าใจคลาดเคลื่อน นะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเจรจานะคะ พอเดินถอยหลังปุ๊บเนี่ย อาจจะต้องระวังในการให้ข้อมูลนะ การเจรจานะคะ ต้องวางแผนให้ดีนะ ในเรื่องของงานนะคะ อาจจะเข้าใจผิดได้ เงินล่ะ เงินเนี่ยมีรายรับเข้ามานะคะ แต่มันก็มาพร้อมกับรายจ่าย ชาวราศีกันอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ มีเงินเข้ามาก็จริง แต่ก็มีรายจ่ายที่รออยู่เช่นเดียวกัน ความรักเป็นยังไง ความรักเนี่ย คนมีคู่นะ คุณอาจจะมีโอกาสเข้าใจผิดกันเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนคนโสด อาจจะมีคนเก่าๆกลับมาก็ได้ นะคะ หรือว่ามีคนต่างวัยเข้ามา ชอบพอคุณได้เช่นเดียวกันนะ ชาวราศีกันนะคะ เคล็ดลับนะที่ต้องเตือนนะคะ ชาวราศีกันคุณอย่าเพิ่ง เชื่อคำพูดใครง่ายๆ นะคะ อย่าไปหลงคารมในทางคำหวานคำป้อยอนะ ให้ดูจากการกระทำเป็นหลักนะคะ ชาวราศีกันนะ นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้อง บอกกันนิดหนึ่งนะคะ ภาพรวมทางด้านดวงดาวนะ วันนี้หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีแล้วก็ใช้ไพ่ขลังออราเคิลในการเปิดดวงชะตาของคุณนะคะ การอ่านดวงแบบนี้นะ เป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มีดราม่ามาเยอะแยะมากมายนะคะ บอกตรงไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นภาพรวมไงนะคะ ถ้าคุณอยากจะแบบว่าดูเป็นดวงของคุณเองเลย แนะนำให้ดูส่วนตัวนะคะ สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ชาวราศีกันนะ ใครอยากจะสนับสนุนช่องคุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจกับหมอดาวได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าเข้าไปดูในช่องทางการสนับสนุนช่องใน description ข้างล่างนี้ หรือบริษัทใดห้างร้านใดอยากจะให้หมอดาวไป Thank you Party นะคะ ไปงานสังสรรค์ นะคะ ไปออกงานอีเวนต์ดูดวงให้กับลูกค้า หรือว่าลูกน้องคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะ ติดต่อเข้ามาที่ LINE ID นี้ได้นะคะ ช่วงนี้ช่วงปีใหม่ช่วงสิ้นปีเนี่ย จะมีงานที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะต้องมาสอบถามคิวกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาว ราศีกันชาวลัคนากันนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงชะตาของชาวกันได้อย่างแม่นยำนะคะ สิ่งใดที่เป็นคุณงามความดีขอให้สำเร็จสมหวัง สิ่งใดที่เป็นเคราะห์ภัยขอให้สลายหายสิ้น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะ สาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ขลังออราเคิลนะ ชาวราศีกันนะคะ วันนี้จะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ตัวตน เดชสีมูลละนะคะ มนตรีอุตสาหะของคุณเป็นอย่างไร ชาวราศีกันนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านดีนะคะ หลายๆคนมาดูดวงกับ หมอดาวเนี่ยนะคะ ชาวกันหลายๆคนก็ เปลี่ยนแปลงไปในทางด้านดีนะคะ หรือว่าบางคนมีการเดินทางนะ ตัวตนของคุณเห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ชาวราศีกัน นะคะ complete เนี่ยคือความ perfect ความอุดมสมบูรณ์ ความ อุ่นหนาฝาคั่งนะคะ ความประสบความสำเร็จ ความเพียบพร้อม ความบริบูรณ์นะ ชาวราศีกันในช่วงนี้คุณอาจจะมีความสุขมากก็ได้นะคะ หรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณก็มีกำลังแรงใจ มีแรงขับเคลื่อนตัวเองในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีนะคะ หรือว่าความรักก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ความสมบูรณ์แบบความ perfect นะคะ ส่วนใหญ่ชาวกันหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ เพียบพร้อมนะคะ ทั้งรูปร่างหน้าตานะคะ ความเก่งในเรื่องของการทำงานนะคะ การติดต่อเจรจาเนี่ยนะคะ เป็น perfectionist คนหนึ่งเลยนะคะ ชาวราศีกันมีความสมบูรณ์แบบในตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้นะ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งบริวาร ลูกเต้า สามีภรรยาญาตินะคะ ลูกน้องลูกจ้าง สังคมที่ล้อมรอบตัวตนคุณ ชาวราศีกันนะคะ ไพ่ใบนี้เหนี่ยวรั้ง มีบางสิ่งบางอย่าง นะ ในเรื่องของ ลูกน้อง ในเรื่องของ ครอบครัว หรือบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีการเหนี่ยวรั้ง มีการอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ลูกน้องคุณอาจจะแบบ อาจจะทำท่าแบบว่าไม่ไหว อาจจะแบบว่าอยากจะลาออกจากงาน นะคะ อยากจะไปจากตรงนี้ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของงาน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือลูกคุณอาจจะไปสอบติดอีกที่หนึ่งนะคะ หรือสามีอาจจะต้องไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกล คุณก็มีความที่แบบว่าไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่งไปนะคะ มีการแบบเหนี่ยวรั้งกันเกิดขึ้น หรือแบบว่ามีความเสียอกเสียใจอะไรกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ รวมถึงลูกน้องคุณ คุณอาจจะรั้งเขาไว้ เขาอาจจะไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีความ ทุกข์ใจได้นะ ในเรื่องของบริวารก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยคือเหนี่ยวรั้งไม่อยู่อ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องปล่อยนะคะ ถ้าเขาไม่อยากอยู่กับเราแล้ว นะคะ ถ้าเขาไม่อยากจะอยู่กับเรา ถ้าเขาได้ที่อื่นที่ดีกว่า ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ ในเรื่องของบริวารนะคะ สามีอาจจะไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกลมันต้องไป นะคะ หรืออาจจะมีความไกลกันก็ได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่าลูกเต้าอาจจะอยากไปอยู่หอ ขอตัวไปอยู่หอ ขอตัวไปพักกับเพื่อน ไปอยู่กับเพื่อน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ชาวราศีกันนะคะ คนที่มี แฟนแล้วมีครอบครัวแล้วอ่ะ อาจจะต้องแยกกันห่างกันน่ะ สำหรับ บริวารคู่ครองคนรักนะคะ ลูกเต้าอะไรอย่างเงี้ย นะ หรือคุณอาจจะอยากไปอยู่นอกบ้านก็ได้ นะคะ ไม่อยากจะอยู่กับพ่อกับแม่ก็ได้เช่นเดียวกัน อยากจะไปอยู่ มีความเป็นส่วนตัว เขาก็ไม่อยากให้คุณไปก็ได้ อาจจะเกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งไปนั่นเองนะคะ ไปตกในตำแหน่งบริวารนะ ชาวราศีกันนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด โอ้โห คุณได้ไพ่พญาครุฑนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ย คุณอาจจะกำลังคิดการใหญ่อยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคิดเงินได้เงินก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงกระแสเงินสดได้ด้วยนะคะ อาจจะมีคิดในเรื่องของเงินก้อนใหญ่ งานใหญ่ นะคะ หรือว่าคุณกำลังได้งานใหญ่ คุณกำลังวางแผนอยู่ก็ได้ นะ กำลังคิดทำการใหญ่ วางแผนรับมือ วางแผนที่จะทำยังไงที่มา จะให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่พญาครุฑนี่คือไพ่สำเร็จยิ่งใหญ่นะ ชาวราศีกันย์คุณอาจจะกำลังได้งานใหญ่มานะคะ หรือคิดทำการใหญ่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมานะ ช่วงนี้นะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอพร เทพพญาครุฑนะคะ จะทำให้คุณสำเร็จสำเร็จผลในเรื่องของความคิด การงานที่ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้า อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดูสิ ชาว ราศีกันคุณได้ไพ่พระราหูนะ ตกในตำแหน่งการงานด้วยอะชาวกันหลายๆคนอาจจะต้องไปทำงานในต่างถิ่นแดนไกลทำงานต่างประเทศ เนี่ยไพ่ใบนี้ นะคะ หรือว่าคุณอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ ยิ่งเป็นงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่างานกลางคืน นะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการนะคะ งานที่ กระตุ้นกิเลสมนุษย์ นะคะ ของหรูของแพงของฟุ่มเฟือยอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะ พระราหูเนี่ยกระตุ้นกิเลสทั้งหลายเนี่ยนะคะ กระตุ้นความอยากของผู้คนเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จดี นะคะ ชาวราศีกันที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ หรือทำงานในต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่รวมถึงมีโชคมีลาภมีเสน่ห์ในเรื่องของการงานนะคะ ดึงดูดผู้คนเข้ามานะ ชาวกันนะคะ หลายๆคนต้องมีแฟนต่างชาติ ต้องใช้คำว่าเท่านั้น นะคะ คุณส่วนใหญ่เนี่ย ชาวกันส่วนใหญ่เนี่ย มักจะต้องได้แฟนเป็นชาวต่างประเทศถึงประมาณ 90% เลยทีเดียวนะคะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภ คุณมีโชคลาภอยู่แล้วเนี่ย พระแม่กาลี นะคะ ชาวราศีกันอันนี้เป็นข้อที่โดดเด่นของคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ ดูแล้วมีเสน่ห์ในแบบที่แบบว่า ในแบบที่คนอื่นไม่ได้เหมือนคุณนะคะ คุณมีความลุ่มลึกนะ มีความ หยิ่งทะนงในตัวเองนะคะ เนี่ยองค์พระแม่กาลีมีความดุในตัวเอง มีความดูเป็นแบบมีมาดที่น่าเกรงขาม นะคะชาวราศีกันหลายๆคนสวยดุดูเกรงขามดูแบบว่าผู้ชายกลัวนะแต่ผู้ชายก็อยากจะเข้าหาคุณนะคะองค์พระแม่กาลีประทับทรงนะคะชาวราศีกันในช่วงนี้มีความที่แบบว่าเด็ดเดี่ยวเป็นตัวของตัวเองมาก กล้าสู้กล้าลุยกล้าชนนะคะรวมถึงเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคะองค์พระแม่กาลีนี่ไม่ยอมให้ใครเลยนะคะนอกจากพระนารายณ์เท่านั้น นั่นเองนะคะตัวตนของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะแฟนรักแฟนหลงแฟนกลัวนะ ช่วงนี้ชาวราศีกันนะคะแฟนค่อนข้างที่กลัวที่จะเกรงใจ ไม่กล้ากับคุณ นะคะ อำนาจวาสนาบารมีเงินทองโชคลาภนะเลขนำโชคของคุณนะคะชาวราศีกันคือ 9229 ช่วงนี้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรองค์พระแม่กาลีขอพร เทพพระยาครุฑขอพรองค์เทพพระราหู นะคะดวงดีมีโชคมีลาภใหญ่ได้นะชาวราศีกันมีเสน่ห์นะคะ เมตตามหานิยม มีเสน่ห์แบบไม่เหมือนใครนะนั่นเองนะคะในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมา สิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะชาวราศีกันคุณเป็นคนที่ ในมุมนึงนะคะถึงแม้ว่าคุณจะดูเป็นแบบ เข้าถึงได้ยากดูเป็นคนมีมาดดูเป็นคนที่แบบดูดุหรือว่าดูเข้าถึงได้ยากแต่ถ้าใครได้มารู้จักคุณได้มาสนิทสนมกับคุณคุณเป็นคนที่สนุกสนานมาก joyful เนี่ยคือคุณเป็นคนที่ สนิทกับใครแล้วก็ เพื่อนจะรักคุณนะคะคนที่รักคุณก็จะแบบรักคุณมากเลยเพราะว่าคุณเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มากๆนะ ชาวราศีกันเนี่ยเป็นสายที่แบบว่า วัดก็เข้าเหล้าก็กินนะ นะคะ joyful บทที่คุณจะ enjoy บทคุณจะสนุกสนานตลกโปกฮาเนี่ยคุณก็จะ มากมายเลยนะคะจะทำให้เพื่อนหรือใครๆเนี่ยประทับใจนะเป็นคนตลกได้ด้วยนะคะบนความเป็นคนตลกแต่ก็มีความเป็นคนเคร่งขรึมในตัวตนคนคนเดียวกันนะคะ ชาวราศีกันนะในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่ง วิริยะนะคะ อุตสาหะนี่นะคะชาวราศีกันนะคะในตำแหน่งความมี passion ความเพียรพยายามของคุณเนี่ยในเดือนนี้โอเคเลย นะคะเหมือนคุณไม่ต้องพยายามอะไรมาก นะคะไม่ต้องพยายามอะไรมากก็ประสบความสำเร็จได้อะไรได้นะคะคุณเป็นคนที่แบบเก่งอยู่แล้วปรับตัวได้ดีปรับตัวได้เก่งอยู่แล้วนะคะมีความสมบูรณ์แบบในตัว ตัวเองอยู่แล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะคะ ชาวราศีกันนะ ได้ไพ่ดิวโอเคตกลงนะ ในเดือนนี้ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่ค่อยเหนื่อยมากอะนะคะ งานการก็ตกลงดิวโอเคได้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุน ชาวราศีกันนะคะ คุณได้รับพลังงานดีๆจากจักรวาลนะคะ จักรวาลส่งคนดีๆมาให้ ส่งพลังงานดีๆมาให้นะ ถึงแม้ว่าคุณ ไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นแบบว่ารูปธรรมจับต้องได้ แต่คุณมีพลังจากจักรวาลซึ่งเป็นคนหนุนนำ เป็นคนผลักดันนะคะ เป็นคนที่ส่งเสริมคุณให้คุณสำเร็จนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะมีพลังงานที่ คุณอาจจะไม่คาดคิดที่อยู่ในตัวเองนะคะ พลังงานจักรวาลส่งมาให้คุณนะคะ คุณจะสำเร็จยิ่งใหญ่ได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จักรวาลนั่นเอง เป็นคนหนุนนำคุณนะ ชาวราศีกันนะคะ อ่ะ ในตำแหน่งสุดท้ายในตำแหน่ง กาลกินีนะคะ คนอิจฉาริษยาเนี่ย ชาวราศีกันมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ มีคนอิจฉาแต่ต่อหน้าทำดี นะคะ ต่อหน้าทำดีพูดดีอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะดูไม่ออกนะ หรือคุณอาจจะดูออกก็ได้ แต่คุณก็แกล้งสวมหน้ากากเข้าหาเขาเช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีคนที่อิจฉาริษยาคุณอยู่นะ แต่ก็แกล้งทำเป็นแบบว่าพูดดีกับคุณอะไรกับคุณ นั่นเองนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่แบบ เป็นราศีราศีหนึ่งเลยที่แบบมีคนอิจฉาตามอิจฉาริษยามากเลยไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ชาวราศีกันมักจะเป็นอย่างนี้ นะคะ ไม่เคยหายไปจากวงการอิจฉาริษยาเลย คนจะอิจฉาคุณตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเก่ง ความ perfect ความสวยงาม ความสนุกสนานร่าเริง นะคะ ความที่เป็น perfectionist ของคุณนั่นเองนะ ชาวราศีกันนะคะ ก็ต้องระวังให้ดีนะ พวกนี้มันจะเป็นลักษณะหน้าไหว้หลังหลอกนั่นเองนะคะ ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะ อ่ะ เรามาดู อย่าไปกลัวค่ะ เขาทำอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณมีทั้งเทพราหู นะคะ อยู่ในพื้นดวงนะ ดวงแข็งนะคะ ชาวกัน ดวงแข็งไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะ อ่ะ เรามาดูซิไพ่ยิปซีบอกว่าไง ไพ่ยิปซี The Fool โอ้ มีโอกาสเดินทางไกลนะ คนรอในเรื่องของการเดินทาง นะคะ ในเรื่องของการตอบรับการเดินทางต่างประเทศมีอยู่แล้วนะคะ ชาวราศีกันนะคะ เพราะว่าขึ้นตั้งแต่เทพราหูแล้วนะคะ The Lover Knight Pentacle โอ้ มีโอกาสได้ รับเงินก้อนใหญ่เงินที่รอคอยนะ Knight Pentacle เนี่ย The Star ความสวยความงามนะคะ ชาวราศีกันเนี่ย The High Priestess เป็นคนที่มี Sixth Sense ลางสังหรณ์แม่นยำมากๆ ชาวกัน The Chariot ขึ้นนะคะ มีทั้ง The Chariot มีทั้งเทพราหูขึ้นในดวงของคุณนะ ชาวกันนะคะ โอ้โห King of Swords อีก บางคนก็อยู่โซนยุโรป บางคนก็อยู่โซนอเมริกานะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ King of Swords มีทั้ง The High Priestess มีทั้ง The Moon โอ้โห ชาวกัน นะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ดวงมีโชคมีลาภจากความฝันจากเซนส์จากลางสังหรณ์นะคะ ลางสังหรณ์ให้โชคนะ Sixth Sense ตัวเองดีมากแม่นมากนะ ชาวราศีกันนะคะ ในเดือนนี้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ เพราะว่า The Fool The High Priestess ด้วย มีความเป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์ที่ลุ่มลึก นะคะ มีเสน่ห์ที่แบบว่า รุนแรง มีเสน่ห์ที่เป็นแบบ damage มีเสน่ห์ที่แบบทำให้คนที่เข้ามาใกล้คุณเนี่ยหลงคุณแบบหัวปักหัวปั๊มนะคะ เพราะว่า The High Priestess เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบลุ่มลึกอะ ลุ่มลึก ไอการที่คุณทำเป็นเหมือน ชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ไอการที่คุณทำเป็นเหมือนแบบไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ย มันจะยิ่งดึงดูดเขา นะ ชาวราศีกันนะคะ คุณผู้หญิงนะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ จะมี ความที่แบบ เป็นลักษณะนิสัยหรือบุคลิกแบบนี้ในตัวตนคุณนะคะ เป็นคนที่สนุกสนาน ร่าเริง บทจะสนุกสนานก็สุดเหวี่ยง บทจะเงียบขรึม บทจะ introvert บทที่ฉันจะตีซึม เงียบใส่ ไม่คุย ไม่สนทนา หรือว่าไม่ตอบแชท ไม่ตอบ message อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคุณนะ ชาวราศีกันนะคะ การงานเรามาดูการงานก่อน การงานคุณมีโอกาสเดินทางนะคะ บางคนทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เดินทางไกล เดินทางต่างจังหวัด เดินทางต่างประเทศ องค์กรระดับชาติระดับประเทศนะคะ หรือว่าทำงานในต่างถิ่นแดนไกลในต่างประเทศเลย หลายๆคนพำนับอยู่ในต่างประเทศนะ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่หมอดาวบอกไปอังกฤษอเมริกา หรือว่าบางคนอยู่ ทางโซนยุโรปก็มี หรือว่าบางคนอยู่ทางโซนตะวันออกกลางก็ได้นะคะ ชาวราศีกันนะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะทำงานในต่างถิ่นแดนไกล เป็นคนที่หน้าตาดูเด็กตลอดเวลา เป็นคนที่เหมือนเด็กตลอด เป็นคนเก่ง เป็นคนคล่อง เป็นคนหน้าตาสวยงาม เป็นคนหน้าตาหล่อเหลา นะคะ ชาวกันนะ หน้าตาหล่อเหลา หน้าตาดี แต่งตัวเนี้ยบ แต่งตัวดี นะคะ แต่งตัวไม่เหมือนใคร มีความเป็นยูนิคในตัวเองสูงมากๆนะ ชาวราศีกันนะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากนะ ในเดือนนี้นะ ชาวกัน เสน่ห์แบบลุ่มลึก นะคะ มีเสน่ห์ทั้งในเรื่องของการงานด้วย มีงานเข้ามาให้คุณเลือก บางคนมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานมีงานเข้ามาให้เลือกมากกว่า1งาน2งาน3งานบางคนมีหลายงานมากตัดสินใจไม่ถูก นะคะแต่สุดท้ายคุณจะเลือกงานที่คุณชอบมากที่สุด ที่เป็นตัวตนของคุณมากที่สุดนั่นเองถึงจะตรงจริตกับตัวตนของคุณนะคะชาวราศีกันนะคะงานเยอะมากช่วงนี้งานเยอะลูกค้าเยอะ นะคะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังในสายงานในธุรกิจที่ทำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โตนะชาวกันนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานต่างประเทศหรือว่างานสายงานบริษัทหรือว่างานราชการก็ดี นะคะหรือคนที่อยู่ใน สายงานเรื่องตลาดหุ้นตลาดทุนนะคะคุณก็มีโอกาสที่จะหยิบจับเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยจากเงินที่รอคอยจากหุ้นจากเงินปันผล นะคะได้รับ dividend หรือได้รับปันผลจากหุ้นนั้นๆการลงทุนนั้นๆนะคะหรือบางคนอาจจะได้ปันผลจากธุรกิจที่ลงทุนก็ได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะชาวราศีกันนะคะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะชาวกันนะคะคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานความสวยความงามงานบริการต่างๆเสื้อผ้าหน้าผมสปา นะคะร้านอาหาร หรืองานกลางคืนหรือศิลปินดารานักร้องนักแสดงโด่งดังมีชื่อเสียงนะ ในเดือนนี้นะคะเป็นเดอะสตาร์เลยนะ คะ ง่ายๆชิลๆสบายๆเลยนะคะ ชาวราศีกันนะการงานดีการเงินดีมีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่มีโชคลาภจากเลขรถให้โชค นะคะความรักเนี่ยมีคนเข้ามามากกว่า1คน ชาวราศีกันนะคะเป็นชาวต่างประเทศทั้งนั้นเลยกันมีแต่แฟนชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะคะอาจจะเป็นชาวโซนยุโรปก็ได้อเมริกาก็ได้หรือเป็นแขกขาวก็ได้นะคะเป็นตุรกีเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะมีเสน่ห์มาก นะคะคุณอาจจะกำลังเลือกอยู่นะหรือว่าคุณอาจจะเลือกไม่ถูก แต่อาจจะมีคนคนหนึ่งที่คุณรักมากชอบมาก นะหรือว่าคุณคาดหวังมากแต่อาจจะยังปากแข็งอยู่ อาจจะยังไม่เลือก ยังไม่เผยความในใจ นะคะซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะเป็นการที่ทำให้เขาไล่ล่าคุณนะ ชาวราศีกันเขาก็จะไล่ล่าคุณเขาก็ชอบ นะไอการที่คุณยังไม่เลือกไม่ตัดสินใจ คนนี้ที่เข้ามานะที่เข้ามาทั้ง2คนหรือว่า3คนเนี่ยเป็นคนใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้ทั้งนั้นเลยและเป็นคนที่รักแบบ จริงรักแบบรุนแรงอยากได้ก็อยากได้จริงๆจังๆนะคนคนนี้ช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณเลือกหรือว่าเล่นตัวอยู่ก็ได้ หรือว่ายังไม่อยากจะเผยความในใจก็ได้ นะคะชาวราศีกันนะคนร่ำรวยนะใจใหญ่ใจถึงพึ่งได้สายเปย์นะส่วนคนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คนมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว ส่วนใหญ่อาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะ อาจจะมีความหึงหวงกันนะ มีความหึงหวง มีความหวาดระแวงกันได้นะ ชาวราศีกันคนที่มีแฟนน่ะ หึงหวงหวาดระแวงนะคะ บางครั้งก็คิดไปเอง เกิดจากอารมณ์คุณล้วนๆเลยนะ The Moon เนี่ย บางทีก็เศร้า บางทีก็คิดว่าเขาไม่ชอบเราแล้วหรอ หรือว่าเขาเปลี่ยนไป เขาไม่เหมือนเดิม เฉยชาจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สวีท ไม่เหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย จริงๆ เป็นอะไรที่เกิดจากความคิดของคุณล้วนๆ นั่นเองนะคะ อาจจะอยู่ไกลกันได้ด้วยนะ ชาวราศีกันที่มีแฟนแล้วมันอาจจะอยู่ไกลกัน มันก็เลยทำให้คุณคิดมากคิดระแวง นะคะ แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะใช่นะ เพราะว่ามีThe Lover เข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นคู่ที่เป็นแบบว่า ตามกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะ นะคะ เป็นทวินเฟลมของคุณนะ ชาวราศีกันนะคะ คุณมีโอกาสพบเจอเนื้อคู่คนที่ใช่ทางจิตวิญญาณ ของคุณในเดือนนี้ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ ความแปรปรวนทางด้านอารมณ์ ความหงุดหงิดง่ายฮอร์โมนนะคะ ความปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างเงี้ยของชาวกันนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องตรงนี้นะคะ นอกนั้นดีหมดนะ ชาวราศีกันนะคะ การเงินดี การงานดีนะ ความรักก็ดีใช้ได้นะคะ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครนั่นเอง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณ สามารถพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ